สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาเที่ยวนะครับ ก็วันนี้ ลุงน้ำตาลมาอยู่ที่ สำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้านะครับ ก็อยู่ที่อำเภอครบุรี ครบุรีนะครับแล้วก็ เนี่ยนี้ก็จะเป็นกำหนดการทอดพระป่า ปีหกแปดนะครับ เดือนมกราวันที่ห้ามกราปีหกแปด ก็เพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้เคียงหรือสนใจจะมาทอดพระป่าร่วมทอดพระป่าที่ สำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้าก็ เข้ามาได้นะครับ พิมพ์ จี พี เอส มาก็เดี๋ยวเขาจะนำทางเข้ามานะครับ ไปด้านหน้าก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ สององค์นะครับอยู่นี่ ด้านโน้นก็จะมีพระพุทธรูปองค์ขาวอยู่ด้านโน้น ไปเดี๋ยว ลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในนะครับ <coughs> เข้ามาด้านในนี่ก็จะเป็นด้านในจะเป็นองค์เจดีย์นะครับ ก็เข้ามาด้านในนะครับก็จะมีจุด บริการ สังฆทานนะครับก็เดี๋ยวคุณนี้ ก็กำลังเข้าไป บูชาสังฆทานนะครับ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะจะขออนุญาตไปถวายสังฆทานทางด้านนี้ก่อนนะครับทาง ศาลาด้านใน ก้าวให้แม่ด้วยดิ ไปเดี๋ยวไปถวายสังฆทานด้านในกันนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตไปถวายสังฆทานก่อนนะครับ ระวังรอ ถวายสังฆทานนะครับ
การ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำกาย
ก็หลังจากที่ถวายสังฆทานกับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็นี่มาทำบุญ กฐินอ่าพระป่าลอยฟ้านะครับ คนนี้ก็กำลังเข้าไปติดพระป่า ส่วนด้านโน้นก็เดี๋ยวจะไปกราบพระ ด้านโน้นนะครับ มีเจดีย์มี นี่ก็เป็นรูปจำลอง ย่าโมนะครับ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาล จะเดินเข้าไปทางโน้นต่อนะครับ ไปตอนนี้ก่อนจะมากราบพระนะครับ คนนี้ก็แม่ก็ขอเดินถ่ายรูปก่อน
โลโลโล มา
ก็ทางนี้จะเป็นอุโมงค์เขาเรียกอะไรเนี่ยไอ อย่างเงี้ย โคม เป็นอุโมงค์โคมนะครับ <coughs> เอ้า แต่ก่อนตอนฝั่งนี้เขาจะเป็นไอ้นี่กาแฟไม่ใช่เหรอ นี่นะครับไปเดินชมวิวกันฝั่งนี้จะเป็นสกายวอล์คของที่นี่นะครับ มาดูเยอะขึ้นนะ เหมือนทำเพิ่มขึ้นเยอะนะ ก็สกายวอล์คของที่นี่อ่ะ เขาจะไม่ได้เป็นกระจกนะครับจะเป็นไม้ธรรมดา ด้านล่างนี่ก็จะเป็นเขาลงไปทางโน้นก็จะเป็นวิวเขื่อนลำแซะนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะเก็บภาพไปดู <coughs> คือสกายวอล์คที่เนี่ยจะเป็น ไม้แบบนี้นะครับจะไม่ได้เป็น อ่าไม่ได้เป็นกระจกเหมือนที่ วัดเขาตะแบกนะครับ <coughs> แม่ก็ขาไม่ค่อยดีนะครับปีนี้ ไปเดี๋ยวไปชมวิวด้านนี้ก่อน มาเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆไปชมวิวด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นทุ่งนานะครับเป็นไร่สวน เลือกสวนไร่นาของ ฝั่งนี้ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู อีกฝั่งหนึ่งด้านโน้นนะครับก็จะเป็นฝั่งเขื่อน เขื่อนเขื่อนลำแซะ ที่อำเภอครบุรีนะครับ ดูวิวครับเพื่อนๆวิวหลักล้าน แล้วเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆนะครับหลังจากตรงนี้เนี่ย มาเก็บบรรยากาศตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะพาเพื่อนๆไปดูจุดกางเต็นท์นะครับ ของที่เขาเรียกอะไรนะ เมื่อกี้หลวงพ่อว่าอะไรจุดกางเต็นท์อะไรนะลานยาโม
ใช่ไง
นี่นะครับ สวย
มันดัง
ก็สวยงาม นี่นะครับข้างหลังก็เป็น เลือกสวนไร่นานะครับเราอยู่บนยอดเขานะครับ ตอนนี้ มันย้อนแสง ไปเดี๋ยวเดินไปดูทางฝั่งโน้นนะครับ ไปเดี๋ยวหลังจากดูวิวฝั่งนี้ เราก็จะไปดูวิวฝั่งโน้นฝั่งเขื่อนลำแซะนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ย้ำนะครับที่นี่คือสำนัก สำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้านะครับ อำเภอครบุรี ตำบลอะไรไม่รู้เดี๋ยวต้อง ค่อยดูอีกทีว่าเป็นตำบลอะไรซึ่งจริงๆถ้าเพื่อนๆเข้า จี พี เอส มาเนี่ย มันก็จะพาเข้ามานะครับ ทางเข้าก็จะเป็นทาง ลูกรังนะครับก็ แต่ก็ค่อนข้างจะดีนะครับไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อ
เด็กน้อยมันลงไปหอดหู
ฮะ
แม่นบ่วะ
เอาใครเดินลงไปโน้น
ปอกับไอ้จุ๋ยปะเนี่ย
อ๋อมันมีบันไดลงไปทางโน้น
นี่ลงตรงนี้
เขาจะมีบันไดลงไปเดินเล่นด้านล่างนะครับ นี่ไง นี่นะครับเขาจะมีบันไดลงไปทางไหนนี่จากด้านนี้นะครับเนี่ยลงไป ไปเดี๋ยวไปดูวิวด้านโน้น ตรงนี้ก็จะเป็น ให้ถ่ายรูปนะครับเป็น ทานตะวัน ก็จะเป็น จุดให้ถ่ายรูปเช็คอินนะครับ ก็ มีองค์เขาเรียกอะไรอะอย่างเงี้ยองค์เจดีย์ ไปเดี๋ยวพาไปดูต่อนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทางเดินนะครับจะเป็นแผ่นยิปซัม ไม่ได้เป็นอ่าไม่ได้เป็นกระจกเหมือนวัดเขาตะแบก แต่ก็โอเคนะครับสำหรับ คนที่กลัวความสูงเนี่ยก็จะสามารถเดินได้ นี่ ฝั่งโน้นนะครับเห็นไหมเขื่อนลำแซะนะครับ ซึ่งพี่บูลเนี่ยช่องแซบในซอยโคราชเนี่ย แกจะชอบมาตกปลาตีกระสูบ ตีปลาข้างกระชังนะครับอยู่ที่เขื่อนลำแซะนี่แหละ ก็มีระหว่างทางก็จะมีระฆังให้เคาะนะครับ ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นจุดให้ถ่ายรูปเช็คอินนะครับที่นี่ภูกิ่งฟ้า มา โอเค ไปเดี๋ยวเราไปต่อทางด้านโน้น ก็คนนี้ก็ไปอยู่โน่นละ ชุบ ต้องขออภัยนะครับอาจจะสั่นๆเพราะว่าลุงน้ำตาลก็กลัวเดินสะดุดนะครับ มันเป็นเป็นไม้นะครับ ก็ ด้านนี้ก็จะเป็นจุดเข้าไปนู่น ไป ไป นี่ก็กำลังจะทำพระพุทธน่าจะเมื่อกี้หลวงพ่อว่าทำแล้วฐานพระพุทธรูป นี่นะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจจะมาร่วมทำบุญสร้างฐานพระพุทธรูปนะครับ ก็มาได้นะครับที่วัดสำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้า โน่นไปอยู่โน่นแล้ว คนกลัวความสูงอะ <laughs> เดี๋ยว
นั่งแตก
หน้าเพื่อน
นี่ไง
มาตอนนี้มาดูคนนี้กำลังส่องกล้อง
ว่าที่เขากล้องได้
ส่องกล้องเพื่อไปดู <coughs> วิวด้านโน้นนะครับ
เห็นไหม บ่เห็นอ่ะ มันกล่องหมอก มันฝ่าเกิน
มองเอ๊ะ
อะ
อันนี้มีไหม มันเบิ่งได้เดี๋ยวนี้เด้อ มีแล้ว สองนาทีสามนาที
มันก็มีเวลาบอกอ่ะ
ใช่นี่เอาว่ามัน
นี่โฟกัสอยู่ตรงนี้
นี่พี่มัน
ไม่เวลาจะโฟกัสใกล้ๆอยู่ตรงนี้
โอ้ใช่เนี่ยเนี่ย
สามเทีย
เอ้กูกูเห็นฮอดตีนนก
อยากโฟกัสใกล้ไกลนะครับ กดซูมกดอะไรตรงนี้
ไม่ใช่รู้อยู่ได้อยู่แต่กล้องมันไม่ค่อยไอ้นี่
ไปเดี๋ยวไปดู ลานกลางเต็นท์กันนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนมาเที่ยว อำเภอครบุรีเนี่ยก็อยากจะมากางเต็นท์ก็มาที่สำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้านะครับ เขาเรียกว่าลานย่าโมเดี๋ยวไปดูกัน ไปเดี๋ยวไปดูลานกลางเต็นท์กันครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น ใครที่นับถือองค์พญานาคนะครับก็จะมา ไหว้ขอพรได้ที่ทางด้านนี้นะครับ ก็ องค์นี้ท่านชื่ออะไรเอ่ย องค์ อเนกชาติผู้ชงนาคราชนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูลานกลางเต็นท์ดีกว่า บางทีลุงน้ำตาลมาเที่ยวอาจจะได้มากางเต็นท์หรือพาเพื่อนๆมากางเต็นท์แคมปิ้งกันนะครับดัน สามร้อยเมตรด้านนู้น ก็เนี่ยสวยงาม ก็เข้าไป บริจาคช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับก็ซึ่งลุงน้ำตาลไปวัดแต่ละที่เนี่ย ก็จะชอบที่จะไปช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟของวัดนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ต้องใช้อยู่ตลอด ทุกวัดนะต้องใช้น้ำใช้ไฟตลอดนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูลานกลางเต็นท์ด้านโน้น นี่ก็เสียงโชค แม่ค้า ลอตเตอรี่นะครับ มีสองแปดศูนย์ไหมครับ
นี่แต่สาม
มีสามแปดศูนย์ มีสาม
ไม่มีสองแปดศูนย์ไม่มีใช่ไหม
จะออกแล้ว เอาสามเถอะไป มีสามแปดศูนย์
ไม่มี โอเคเดี๋ยวค่อยหาใหม่
มีแต่ศูนย์แปดศูนย์ มันจะออกแล้วเอาไป
ไปเดี๋ยวไปดูลานกันกางเต็นท์กัน ก็จากลานจอดรถนะครับของสำนักสงฆ์ก็เลี้ยวขวาไปทางนี้ สามร้อยเมตรนะครับหลวงพ่อบอกว่าเข้าไปประมาณสามร้อยเมตรมันจะเป็นหน้าผาเลย หน้าผาสำหรับกางเต็นท์ น่าจะโน่นทางโน้น
นู่นหรือนี่
โน่นแล้วนี่
นู่นเลย
น่าจะโน่นมากกว่า เขาเรียกว่าลานย่าโมนะครับอันนี้เป็นทางออกจริงๆรถที่ขวางถ้าเราวิ่งมาก็ได้
อ๋อที่ขวาง นี่เปล่าหน้าผา
ถ้าถ้า
นี่เขาขุดหลุมขุดดินไปไหนไม่รู้
น่าจะไปตรงทางนะ
เอาขุดดินตรงนี้ไปถมฐานด้านโน้น เขาจะทำฐานพระพุทธรูปไงเขาจะขึ้นองค์หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะ
หลวงพ่ออย่างที่เราบอกเขาอะ
พระอะไรชื่อ
หลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวยเหรอเออฐานหลวงพ่อรวยแล้วทำไม ต้องสร้างหลวงพ่อรวย
อันนี้เป็นกินช้างก่อน
หลวงพ่อรวยแก แกอยู่วัดท่าตะโกไม่ใช่เหรอวัดตะโกไม่ใช่เหรอ น่าจะหรือ
อันนี้กินช้าง
เจ้าวาดเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหลวงพ่อรวยหรือเปล่าไม่รู้นะ คือจะสร้างฐาน หลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวยนี่วัดถ้าเป็นหลวงพ่อรวยที่วัดตะโกนะครับจะอยู่อำเภอภาชี จังหวัด
ภาคีจังหวัดอะไร
ไออยุธยา ไปเข้าไปดูก็จะเป็นทางลุกหลังเข้ามา ที่หน้าผานะครับมันหลวงพ่อบอกว่ามันจะมองเห็นเขื่อนลำแซะเลยเป็นวิวมองไปที่เขื่อนลำแซะ ทางเข้าก็จะประมาณนี้ก็ไม่ถึงกับโหดนะครับ ไม่โหดเท่าไหร่ น่าจะตรงไป เอาแล้วเวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องไปเข้าที่วัดแหละ
มีให้หรือเปล่า
หรือเขามีให้ นี่ไงมีสายไฟมาด้วย
แกว่ามีไฟมา มีไฟมีอะไรพร้อม
นี่นะครับความเข้าก็
เออไงหลังคาเขียวๆเปล่า
เป็นทางลูกรังแต่ทางดีนะครับไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อ
อืม เงี้ยเปล่า นั่นไง
นี่โอ้โหเป็นหน้าผาเลย
สวยนะเนี่ย
มีไฟมาด้วยนะครับเนี่ยไม่รู้มีห้องน้ำป่ะเดี๋ยวไปดูกัน
จุย
นี่ไงมาเจอแล้วภูกิ่งฟ้า
ถ้าอันตรงนั้นไหม ถ้าไปปีนเขาเลยเขาลงนั่น
ลานย่าโม
ไอ้การติด
ก็มีน้ำถังน้ำให้บริการ
นี่ดิเขาลงนั่นไปเลย
นี่ไงห้องน้ำเยอะเลยเนี่ย
มีห้องน้ำให้บริการนะครับเสียค่า คือน่าจะเออถ้าใครมาก็คงไปทำบุญที่วัดอะไรเงี้ย ช่วยน้ำช่วยไฟ
ไปมา
โอ้มีหลวงพ่อมีนี่ไงห้องน้ำ
อ๋อมีห้องน้ำมีอะไรให้
จอดนี่ด้วยนะ
บ่มัก
โดนชนวิวกัน
ปุ่นลงไปถ่ายรูปกันไป
ไปเดี๋ยวไปดูวิวด้านล่าง
นั่นไงเขาอันนั้นเขียว
มาถึงแล้วนะครับก็ ด้านนี้ก็เป็นจุดชมวิวเช็คอินถ่ายรูปนะครับภูกิ่งฟ้า แล้วก็จะมีรูปปั้น ช้างกวางนะครับแล้วก็มี อ่า รูปปั้นของ อ่าย่าโมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปให้ คนมาไหว้นะครับ แล้วก็จะมีด้านโน้นก็จะมีอ่า กุฏิกุฏิสงฆ์นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำให้ โอเคครับ ก็ถือว่าถ้าคนมากางเต็นท์นะก็ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียว ชมวิว ชม บรรยากาศสวยๆของที่นี่ โน่นครับ เด็กๆก็ไปอยู่บนจุดถ่ายรูปกันละ มาเดี๋ยวไป ข้างบนแล้วจะเก็บบรรยากาศด้านล่าง ของ
อะไรมาได้ปะล่ะ
อ่าง ของเขื่อนอะไรเขื่อนลำแซะ นี่นะครับ
ไม่อยาก
ให้เพื่อนๆดูความ
ก็ไปปิดประตู
ความกว้างของเขื่อนลำแซะนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าดูจากสายตาก็น้ำค่อนข้างจะน้อย ไม่เหมือนไอ้อะไรเขื่อนอะไรนะ ที่เราไปอะ
จะลำแสะ
ไม่เขื่อนในนี้ที่ลพบุรีอะ น้ำจะเต็มเต็มกว่านี้
เขื่อนอะไรว่าลพบุรี
ป่า
ชนชลสิทธิ์
เขื่อนป่าสัก
ชลสิทธิ์ป่าสักชลสิทธิ์
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ นี่นะครับให้เพื่อนๆดูวิว
ก็เป็นหมู่บ้าน
สวยนะครับสวยและสามารถมากางเต็นท์ได้นะครับหลวงพ่อบอกมากางเต็นท์ได้เลย ใครมาเที่ยวก็มากางเต็นท์กันที่นี่ กางเต็นท์ดูวิวยามเช้านะครับ
สวยมากเลย
เพื่อน
สวยนะ
สวยอยู่นะมากางเต็นท์เนี่ย
เอฟมันย้อนแสงนะชัวร์ได้ไหม ไม่ย้อนเหรอ ย้อนไหม
ก็จากจุดนี้นะครับก็จะมาจุดนี้ก็จะมี ให้ นั่งเล่น เป็นเหมือนบ้านต้นไม้นะครับให้นั่งเล่น
โอ้
ด้านบน
แมน
เนี่ยมันจะเป็นเนี้ย บ้านต้นไม้
ไปหาดจอมทอง
ที่จุดนั่งเล่น
หาดที่ที่ยัง
นี่นะครับ
จอมท้อง
นั่งข้างบนแล้วมองวิวลงไปข้างล่างนะครับก็จะสวยมาก ก็ตอนนี้ความ
ยังเป็นนั่น
ความรู้สึกลุงน้ำตาลนะครับก็สงสารไม้ด้านบนนะครับ
ไปนั่งฟังหนังเชื่อกู
เป็นยังไง ยังไม่รู้นะ หลังจากที่ไปชื่นชมบรรยากาศ ข้างบนแล้วตอนนี้ก็ลุงน้ำตาลก็กำลังกลับนะครับ นี่ทางนี้กลับแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อของแวะซื้อของที่ตลาดนะครับ เพื่อวันนี้วัน เขาดาวนะครับเขาดาว เขาดาวแปลว่าอะไรปอ
บ่ฮู้
ก็ ไปซื้อของมา จัดกินเลี้ยงงานเขาดาว ปีใหม่นะครับนับถอยหลัง นับถอยหลังขึ้นปีใหม่ ขึ้นขึ้นสู่ปีใหม่ ก็ที่ตลาดนะครับน่าจะตลาดหรือตลาดนัด
ตลาดไหนอีก
จะไปซื้ออะไร
ซื้อหมูไหม
ซื้อหมูซื้อเนื้อนะไปทำไหมเนี่ย
ตลาดใน
ตลาดนัด
นัดตรงไหน
ตรงไหน
ยำมะเร็ง
ตลาดตรงไหน
ก็
เตาเหล็ก
ตอนเล็ก
อ๋อตลาดเตาเหล็กโอเค ก็สำหรับ อี พี นี้ ลุงน้ำตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ